สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สอง มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาปรับตัวลงติดต่อกัน สาม วัน กังวลในเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลงนะคะ ต้องบอกว่าต่ำที่สุดในรอบ สิบ เดือนเลยในวันพุธแต่เมื่อวานเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมา ในส่วนของเงินดอลลาร์เริ่มทรงตัว เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยออกมาอาจจะใกล้เคียงกับที่คาดการไว้ จำนวนผู้ขอการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวเลขก็คือเพิ่มขึ้น สามพัน รายนะคะ สู่ระดับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ราย ก็ใกล้เคียงกับที่คาดการไว้ กองทุน เอส วี อาร์ เมื่อวานนิ่งๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงการมันการถือครองทองคำ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา สี่ ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกช่วงเย็นราคาสมาคมปิดที่ สองหมื่นสองร้อย บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ คืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลข ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตภาคการบริการ ซึ่งทั้งสองตัวตลาดก็ประเมินว่าน่าจะออกมาดีขึ้นนะคะ โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสามจุดหนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบสามจุดเก้า ตามลำดับ ส่วน อีกตัวหนึ่งก็คือยอดขายบ้านใหม่ ก็คาดว่าน่าจะออกมาดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ตลาดประเมินว่าน่าจะเพิ่มขึ้น ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ยูนิตในเดือนก่อนนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยูนิตในเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะน่าสนใจติดตามนะคะ ยอดขายบ้านมือสองที่ประกาศออกมาช่วงสองวันก่อนออกมาดีนะคะ ก็ติดตามยอดขายบ้านมือใหม่ บ้านใหม่จะออกมาดีหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะมีผลกับเงินดอลลาร์นะคะ นอกจากนี้เองนะคะ คืนนี้ จะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านทีเดียวนะคะ ประธานเฟด สาขาคลีฟแลนด์นะคะ สาขาเซนต์หลุยส์ แล้วก็นายเจอโรมพาเวล ท่านนี้เป็นผู้ว่าการเฟดนะคะ ก็คงอาจจะมาพูดถึงแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา แนวโน้มนโยบายการเงินของเฟด ในเกี่ยวกับเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ การปรับลดขนาดงบดุลที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ก็อาจจะมีผลบ้างนะคะ แต่ว่าตลาดก็คงซึมซับไปพอสมควรแล้ว ส่วนแนวโน้มราคาทองคำนะคะเรามองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ทองคำมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้นะคะแต่กรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดเหลือเกินนะคะก็อาจจะไม่ได้มีปัจจัยบวกทางด้านพื้นฐานเข้ามาสนับสนุนนะคะจะไม่เหมือนการ ปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในรอบที่ผ่านมานะคะธันวาคมห้าแปดธันวาคมห้าเก้าก็จะมีความต้องการทองคำในช่วงตรุษจีนเข้ามาทำให้ทองคำเนี่ยฟื้นตัวขึ้นแรง ส่วนช่วงมีนาคมปีนี้นะคะอาจจะมีความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามานะคะมีเหตุการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี มี เหตุการณ์การเลือกตั้งในยุโรปที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าณตอนนี้เราอาจจะไม่เห็นปัจจัยที่ชัดเจนมากแต่ทางเทคนิคต้องบอกว่าก็เหมือนดูดีนะคะสร้างฐานที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ได้ แนวต้านระหว่างวัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวรับระหว่างวัน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะแนวรับสำคัญยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ กลยุทธ์การลงทุน แนะนำซื้อขายตามกรอบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะอยากเข้าซื้อก็คิดว่าเหมือนราคาพยายามสร้างฐานได้แล้วเข้าซื้อได้ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สำหรับลงทุนที่ อาจจะซื้อลักษณะที่เป็นหนึ่งอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ รวมทั้งนะคะถ้าเกิดหลุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ก็อาจจะต้องเปิดร้านขายหรือว่าตัดขาดทุนทิ้งไป ทางด้านตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะเริ่มฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่อาจจะเห็นช่วงต้นสัปดาห์นี้ปรับตัวลงนะคะก็ฟื้นตัวขึ้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นหลักนะคะ เมื่อวานนี้นักลงทุนที่เข้ามาซื้อก็จะเป็นนักลงทุนต่างประเทศแล้วก็นักลงทุนสถาบันนะคะก็เข้ามาซื้อสุทธิแปดร้อยสิบเก้าล้านบาทแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะคะนักลงทุนต่างประเทศ ซื้อทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ในตลาดอนุพันธ์นะคะในตลาดอนุพันธ์นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาซื้อในเซ็ตห้าสิบฟิวเจอร์ นะคะปริมาณซื้อสุทธิไม่เยอะมาก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด สัญญานะคะ ก็จะเห็นว่าตัวฟิวเจอร์แล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยนะคะก็อาจจะมี ปรับตัวขึ้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยในประเทศก็หนุนด้วยนะคะการลงทุนภาครัฐแล้วเมื่อวานประกาศตัวเลขการส่งออกเดือนพฤษภาคมออกมาก็ถือว่าดีทีเดียวนะคะเพิ่มขึ้น ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวเลขต้องบอกสูงที่สุดในรอบสี่ปีเลย ก็เป็นถือว่าเป็นปัจจัยหนุนตลาดหุ้นนะคะ ส่วนการลงทุนในฟิวเจอร์นะคะตอนนี้อาจจะแนะนำว่า เล่นสัญญาเดือน เดือนอยู่ก็คือเดือนกันยายนดีกว่าเดือนมิถุนายนใกล้จะหมดอายุแล้ว นะคะสัญญาเดือนยูเนี่ยนะคะก็อาจจะราคาต่ำกว่าสัญญาเดือน M นะคะมันแนวรับหรือแนวต้านก็จะขยับเปลี่ยนแปลงไปนะคะในส่วนของแนวต้าน เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดเป็นจุดแนะนำเปิดสาขาย จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพัน จุดนะคะก็เก็งกำไรฝั่งซื้อ นะคะก็จะให้แนวรับนะคะขยับลงมาที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุน เก้าร้อยแปดสิบสาม จุดค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำวันนี้นะคะ แอล พี เอ็น Future ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น แอล พี เอ็น นะคะดีดตัวในการซื้อขายเมื่อวันพุธนะคะแต่เมื่อวานนี้เริ่มมีแรงเทขายกลับออกมาแล้วนะคะแต่เหมือนราคา หุ้น แอล พี เอ็น นะคะก็ยังประคองตัวเหนือแนวรับประมาณ สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ได้นะคะตรงนี้เป็นแนวรับที่มองว่าน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะก็แนะนำ เปิดซื้อ แอล พี เอ็น Future ได้นะคะก็ดูตรงแนวรับตรงนี้เป็นหลักละกัน สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ถึง สิบสองบาทสามสิบสตางค์นะคะแล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ เอ โอ ที Future นะคะก็จะเห็นว่าราคาหุ้น เอ โอ ที เนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นแรงทีเดียวนะคะก็สัปดาห์นี้ก็ราคาหุ้นทำจุดสูงสุดใหม่เลยนะคะที่ทำไว้ ในการซื้อขายเหนือสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เครื่องแต่ว่าต้องบอกว่าเตือนว่าเครื่องมือทางเทคนิคบางชนิดนะคะ ส่งสัญญาณเตือนว่าน่าจะมีการปรับฐานเกิดขึ้นนะคะมัน แนะนำเปิดเล่นฝั่งขายนะคะสำหรับตัว เอ โอ ที Future เปิดสาขายนะคะดูราคาหุ้น เอ โอ ที ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด บาท ให้จุดขายตัดขาดทุนฝั่งขายที่ สี่สิบแปด บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ